ครับสวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับกับแทรกเตอร์น้อยสายลุยครับ คลิปนี้เราก็จะพามาเที่ยวสวน ท้าวสุรนารีนะครับ อยู่ที่ เขื่อนลำตะคองนะครับ ขาขึ้นนครราชสีมาอยู่ซ้ายมือนะครับผม ตรงโรงไฟฟ้าสูบกลับ เขื่อนลำตะคองนะครับพี่น้องบรรยากาศ เย็นสบายครับผมร่มรื่นครับผมบรรยากาศ สวยงามครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับพี่น้องครับ สวนอนุสาวรีย์ ท้าวสุรนารีนะครับผม นั่งชมวิว น้ำลำตะคองนะครับ เขื่อนลำตะคองครับ น้ำเต็มปริ่มในปีนี้ ลมเย็นสบายครับพี่น้องครับเรียนเชิญนะครับผม อยู่ข้างถนนมิตรภาพขาขึ้นนครราชสีมาครับ มาเที่ยวคลองไผ่ครับ น้ำลำตะคองครับเขื่อนลำตะคอง ฝั่งนู้นก็เป็นทางด่วนครับมอเตอร์เวย์ นครราชสีมากรุงเทพนครราชสีมานะครับมอเตอร์เวย์ครับ บรรยากาศร่มรื่นครับสวนย่าโมครับสวนย่าโมที่ลำตะคองนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าดูเลยพี่น้อง สวยงามมากครับ มองขึ้นบนเขายายเที่ยงเห็นกังหันลมนะพี่น้อง หมุนติ้วติ้วเลยนะกังหันลม ฉ่ำไปเลยครับผม ดอกเฟื่องฟ้ากำลังบานสะพรั่งครับสวยงามมากเลยพี่น้อง เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญมาแวะพักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยได้นะครับผมนำอาหารเข้ามารับประทานได้นะครับนำสุนัข หรือว่าสัตว์เลี้ยงเข้ามาชมได้ครับมาเที่ยวมาพักผ่อนได้ครับผมเขาไม่ห่วงไม่ห้ามนะครับผม ไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ สะดวกสบายครับผมที่จอดรถจอด อะไรก็สบายครับผมสะดวกสบายครับ มีชิงช้าให้ด้วยนะครับชิงช้า อันนี้ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะครับ ชิงช้าลำตะคอง โอ้ยบรรยากาศพี่น้องเลย วิวทิวทัศน์สวยงาม ปลานิลเผา โอ้บักเอฟเลยพี่น้อง ผัก โอ้ ผัก นั่งชมวิวนะครับ รับประทานอาหารไปด้วยนะครับผม เมนูปลาเผานะครับ ปลานิลเผาคลองไผ่นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่กดติดตามครับ ทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ สวัสดีครับ เกือบไม่รอด ปั่นจักรยานรอบอ่าง เหนื่อยครับ เกือบไม่รอดเลยครับผม